ไปตามคาดนะครับที่มีการออกหมายจับผู้ที่กระทำการเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายกับกรณีของคุณแตงโมนิดา ดาราสาวผู้สูญเสีย ในวันนี้ วันนี้นะครับคลิปของทนายคู่ใจมีหลายคลิปหน่อยนะครับก็มาอัปเดตกันผมว่าก็เหมือนกับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมอีกหลายๆคนนะครับที่ตามอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวอยู่นะครับล่าสุดนะครับ ทางตำรวจจังหวัดนนทบุรีนะครับนำหลักฐานขอศาลจังหวัดขอศาลจังหวัดนนทบุรีออกหมายจับไฮโซปอแล้วนะครับและนายไพบูลย์หรือเบิร์ต หรือเบิร์ดนะขออภัยนะครับข้อหา ฝ่าฝืนใช้เรือที่มิได้รับใบอนุญาตใช้เรือ หรือที่ใบอนุญาตใช้เรือสิ้นอายุหรือผิดไปจากเขตหรือตำบลการเดินเรือที่กำหนดไว้ในใบอนุญาต และข้อหาที่หนักที่สุดก็คือข้อหากระทำการโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย นอกจากนั้นนะครับ ตำรวจเองเนี่ยก็จะต้องดำเนินคดีในข้อหาเหล่านี้ต่อไปนะแต่ว่าคุณผู้ชมครับถามว่าเรื่องนี้เกินความคาดหมายไหมอย่างแรกเลยนะ เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าทางตำรวจเนี่ยเขาแจ้งข้อหาเบื้องต้นก็คือไม่มีใบอนุญาตขับเรือ ขับเรือที่หมดอายุ ไม่มีใบอนุญาตนะและที่สำคัญก็คือไม่ดูทำให้ผู้โดยสารหล่นเรืออันนี้เป็นข้อหาตามพรบการเดินเรือในน่านน้ำไทยนะครับซึ่ง โทษสูงสุดแค่หกเดือนโทษไม่ได้หนักมากอาจกรณีทำผู้โดยสารหล่นถึงแก่ความตายอาจจะมีโทษหนักขึ้นมาหน่อยแต่ข้อหาที่หนักที่สุดสำหรับการแจ้งในวันนี้คือกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ซึ่งโทษจำคุกสูง ถึงสิบปีปรับไม่เกิน สองแสน บาทนี่คือข้อหาที่ไฮโซปอและคุณเบิร์ดที่เป็นเพื่อนที่เป็นคนขับเรือเข้าใจว่าตอนนั้นเนี่ยเจ้าของเรือก็ไปด้วยแล้วก็คนขับก็ไปด้วยแล้วก็สลับกันขับเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่า มันมีประเด็นหนึ่งหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเรือมันขับได้ทีละคนทำไมตอนที่แตงโมหล่นเรือไปแล้วเสียชีวิตเนี่ยถึงโดนแจ้งข้อหาสองคน คุณผู้ชมครับเวลาเราขับรถยนต์ไปนะครับแล้วมีเจ้าของรถนั่งอยู่ข้างๆแล้วก็คนขับนั่งอยู่ด้าน นั่งเป็นคนขับพวงมาลัยแม้ไม่ใช่เจ้าของแม้เออ มันมีแนวตัดสินของศาลเกี่ยวกับในค่าเสียหายส่วนแพ่งนะครับคนที่ เขานั่งไปด้วยข้างๆเนี่ยที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยแล้วก็อีกคนนึงขับไปด้วยเนี่ยถ้ามี คดีความเกิดขึ้นเจ้าของรถต้องร่วมรับผิดชอบด้วยมันมีแนวคำตัดสินคดีส่วนแพ่งอยู่นะ แต่ส่วนอาญาผมจำไม่ได้จริงๆมันเป็นคือผมเทียบเคียงจากกรณีขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายกับกรณีการขับเรือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเหมือนกันคือจะรถหรือจะเรือเนี่ยมันใช้กฎหมายคล้ายๆกันครับอาจจะมีแค่แค่แตกแตกต่างกันก็คือรถเป็นเรื่องของพรบจราจรทางบกเป็นเรื่องของขนส่งเรือเป็นเรื่องของพรบการเดินเรือในน่านน้ำไทยและกฎหมายอื่นๆซึ่งมีเยอะมาก ซึ่งมีเยอะมาก แล้วก็มาบรรจบกันที่ประมวลกฎหมายอาญาเรื่องของการกระทำประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายซึ่งโทษสูงถึงสิบปีปรับไม่เกิน สองแสน นั่นแสดงว่าตำรวจเองเนี่ยมีหลักฐานในระดับที่เชื่อได้ว่ามีคนกระทำการประมาทแล้วแต่มันก็มีประเด็นนะครับว่าโอ้โห ข้อหากระทำการประมาทถึงขั้นต้องออกหมายจับกันเลยเหรอคุณผู้ชมครับการจะออกหมายจับ ผู้ต้องหาในคดีได้เนี่ย มันก็มีเงื่อนไขอยู่ครับคือคดีความมีอัตราโทษจำคุกเกินสามปี เอ่อคดีที่คดีนี้มันสิบใช่ไหม มันมากกว่าสามปีมันสามารถออกหมายจับได้หรือผู้ต้องหามีพฤติการหลบหนี วัดจากอะไรว่าหลบหนีไม่หลบหนีเอาแค่มึงจะมาให้ปากคำเนี่ยจะมาให้ปากคำเรื่องเพื่อนมึงตกน้ำเนี่ยมึงยังรอเกือบเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย และถ้าเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาเนี่ยจะมาไหมตำรวจก็เลยออกหมายจับไปเลยนะแต่เอาตรงๆนะไม่ค่อยเห็นหรอกนะครับที่ตำรวจจะออกหมายจับคือถ้าผู้ต้องหา พยานให้ความร่วมมือในการเก็บหลักฐานกับตำรวจอย่างดีผมเชื่อว่าเขาไม่ออกหมายจับเขาเชิญตัวมาแจ้งข้อกล่าวหาได้แต่คดีนี้เขาออกหมายจับเพราะว่าดูลีลาเหลือเกินดู แต่ก็ต้องเข้าใจอ่ะคนขับเรือลำละลำละเจ็ดล้านจะให้เป็นเหมือนคนขับเรือแจวลำละเจ็ดหมื่นได้ไง การจับการอะไรมันก็ต้อง เหนื่อยหน่อยเพราะว่าคนเขาก็รู้จักคนเยอะเขาทำคนทำธุรกิจนะนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถึงจับมาผมว่าเอ้วันนี้วันอะไรวันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์ ศาลนนท์วันอาทิตย์น่าจะเปิดอยู่น่าจะยื่นประกันมันพรุ่งนี้แหละแต่ตำรวจเขาจับมาเนี่ยเขามีเวลาสองวันตำรวจเขาจับมาเนี่ยเขามีเวลาสองวันในการสอบปากคำเพิ่มเติม ไม่ได้แปลกใจนะครับ ที่ไฮโซปอ และคุณเบิร์ดเนี่ย จะเรียกหาทนายตอนที่จะต้องไปให้การว่าเพื่อนตกน้ำยังไงเพราะว่าตัวเองรู้อยู่แล้วว่าตัวเองกระทำความผิด ไม่ได้แปลกใจเลยแต่หลังจากนี้แล้วเราคงจะได้เห็นบทบาทของทนายความเข้ามาแก้ต่างแล้วล่ะว่าตัวเองกระทำการหรือไม่กระทำการยังไง แต่ส่วนหนึ่งนะครับ อืมมันมีข้อกฎหมายอยู่อย่างหนึ่ง ข้อกฎหมายที่ว่าก็คือถ้าความเสียหายตัวนั้นเกิดขึ้นจากความประมาทเลินเล่อของผู้โดยสารเอง เจ้าของเรืออาจไม่ต้องรับผิดชอบ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะต้องไปดูว่าเรือมีเสื้อชูชีพไหมมีห่วงยางชูชีพไหมถ้ามีครบก็ถือว่าเจ้าของเรือก็ไม่ได้ประมาทแต่บังเอิญพรบการเดินเรือในน่านน้ำสากในน่านน้ำไทยเนี่ยเขากำหนดเอาไว้นะมันมีข้อประกาศเยอะแต่หนึ่งในนั้นก็คือการที่นายท้ายเรือหรือคนขับเรือหรือเจ้าของเรือเนี่ยจะต้องบอกให้ผู้โดยสารทุกคนใส่ชูชีพปรากฏว่าไม่ได้ทำเมื่อเมื่อมีหน้าที่แล้วไม่ได้ทำนั่นแหละครับกฎหมายเขาเรียกว่าประมาทเลินเล่อเมื่อประมาทเลินเล่อแล้วเนี่ย คนหล่นจากเรือไปก็ต้องรับผิดชอบเป็นเรื่องปกติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหมายจับจะหยุดแค่สองคนนี้หรือไม่ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ